วิธีการดู YouTube นะคะ อย่างแรกลูกค้าเข้าไปในแอป YouTube ของผู้ปกครองนะคะ เลือก YouTube ที่ต้องการดูนะคะ อันไหนก็ได้ค่ะ กดเข้าไป แล้วก็กดแชร์ค่ะ กดแชร์ เลือกคัดลอกลิงก์ค่ะ
อยากจะบันทึกความทรงจำของคุณไว้ในรูปเซลฟี่เหรอ
แล้วก็มาเข้าใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ส่งไปยัง ไลน์ ของนาฬิกานะคะ ส่งเข้า ไลน์ นาฬิกาลูกค่ะ กดวาง ส่งค่ะ แล้วเข้าในนาฬิกา เข้ามาแล้ว ไปดูในนาฬิกาค่ะ อันนี้คือลิงก์ที่ส่งมาเมื่อกี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลิงก์นี้ ก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เล่นได้ปกตินะคะ
อยากจะบันทึกความทรงจำของคุณไว้ในรูปเซลฟี่เหรอ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยจ้า
ดูคลิปอื่นก็ได้ค่ะ
เออของจิ๋วๆมันช่างน่ารักบอกไม่ถูก งั้นมาลองดู คุณมีเลโก้ที่สะสมไว้ไหม เรารู้ว่าจะทำอะไรกับมันดี